และณตอนนี้นะคะก็ได้เลยเที่ยงคืนมาเรียบร้อยนะคะอ่าซึ่งเมื่อเลยเที่ยงคืนมาปุ๊บก็จะต้องนี่เลยนะครับ กิจกรรมที่มาใหม่เราต้องทำการรีวิวกันค่ะเออมาดูกันว่ากิจกรรมมาใหม่มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้กิจกรรมนะคะเติมหนึ่งเพชรนะคะ เพื่อรับตัวละครมาใหม่นะคะ อันนี้เจ๊ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนที่มันมาในรูปแบบนี้ถือว่าดีมากเลย ดีกว่าเราที่จะไปซื้อแบบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรอะไรเงี้ย โอ้โห แพงเยอะฮะ หมดเยอะฮะ ตอนที่มันมาแค่แบบหนึ่งเพชรเนี่ย แค่เติมเพชรเข้า ไอ ดี ก็ได้แล้วเนี่ย รีบนะคะ รีบเติมเอานะคะ และแล้วนะคะ กิจกรรมตัวนี้นะคะ ก็ได้หวนกลับคืนมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน นั่นก็คือกิจกรรมตัวนี้นะคะ เป็นตู้อีโวนะคะ ได้หวนกลับคืนมาแล้วค่ะ นี่มีหัวจิ้งจอกนะคะ ตัวนี้นะคะ โอ้โห ซึ่งนะคะ เราก็เข้าไปอยู่กันในที่ตัวเกมเลยค่ะ
งำงำชาวไว้ งำงำ
ฮัลโหล ฮัลโหล ต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JBine Channel และวันนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ เปิดตัวซะอลังการยิ่งใหญ่มากเลยนะคะเออคือก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน เนื่องจากวันนี้นะคะได้มีกิจกรรมใหม่ เราก็ต้องทำการรีวิวกันสักหน่อยนะคะซึ่งกิจกรรมที่มาใหม่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ Lucky Royale นะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ ไม่ใช่ตู้นี้นะ ไม่ใช่ตู้นี้ แต่เป็นตู้นี้ค่ะอะชื่ออ่า นี่เลยนะคะ เป็นชุดที่มาใหม่นะคะ เข้าไปดูข้างในนะคะ ชุดมีชุดอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเห็นแวบๆหรือเปล่า นี่มีคาตานะลายดอกไม้นะคะ ก็กลับมาแล้วค่ะ ใครอยากได้คาตานะนะคะ มาสุ่มกันได้นะคะ แล้วก็เป็นชุด อีโว นะคะ ที่หวนกลับคืนมานะคะ นี่ มีเซตสีอ่ะ เริ่มจากต่ำสุดเลยนะคะ ใช้พิมพ์เขียวแค่ใบเดียวนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ อ่า ชุดสีฟ้านะคะ แต่เจ๊ถูกใจหัวตัวนี้อะ <laughs> หัวสีชมพูนะคะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะคะ วันนี้นะคะ เจริบินมีเว็บเกมสุ่มจะมาแนะนำน้องๆค่ะ นั่นก็คือเว็บ freeonezone นั่นเองนะคะ นี่เลยครับ นี่ แล้วก็ง่ายๆเลยนะคะสำหรับวิธีสมัครและวิธีเติมเงินนะคะ น้องๆก็น่าจะรู้ๆกันแล้วแหละอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เจริบินจะทำการสุ่มให้ดูกันเลยนะครับ แล้วเจ๊นะคะก็ทำการนะคะเติมเครดิตไป สองร้อย เครดิตครับ งั้นเรามาที่เกมสุ่ม Free Fire กันเลยค่ะ นี่จะมีเกมให้เราเลือกเล่นนะคะ แต่เจ้นะคะ ต้องการที่จะเป็นนักล่าโจรสลัดนะคะโอ้โห เราจะมาทำการล่าขุมสมบัตินะคะ ล่าเพชรกันค่ะ นี่เลยครับ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ใส่ ยู ไอ ดี เกมของเราเข้าไปนะคะ ยืนยัน และนี่เลยค่ะ เมื่อเราทำการคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเห็นสล็อตวงล้อเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นเกมสุ่มกันค่ะ นี่เลยครับ สุ่มทีละสิบเครดิตค่ะ รอบแรกนะคะ ฟึบเอ้ยไปเลยฮะ รอบแรก โอ้โห ได้ชิ้นส่วนนะคะ ไปหนึ่งอัน มา เราจะมาสุ่มกันต่อนะคะ โอเค สวยฮะ โอ้โห อย่างน้อยก็ได้เพชรนะคะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ โอเคนะคะ สวยค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้เพชรนะคะ ได้หกสิบแปดเพชรค่ะ กดโอเคค่ะ สุ่มต่อค่ะ เฮ้ย สวยครับโอ้ยทุกคน เจได้เพชรนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรค่ะ สวย โอ้โห อย่างนี้สิโคตรคูลฮะ สุ่มต่อค่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยมา ต่อค่ะ เออโอ้โห เป็นเกลืออีกแล้ว สุ่มต่อ ชึบ ได้เป็น โอเค ได้เป็นหกสิบแปดเพชรนะคะทุกคน สวยฮะ อย่างน้อยก็ได้เพชรฮะ สุ่มต่อค่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันเลย มันเลยอันนี้มา โอ้ ทุกคน เจ๊ได้ สามพัน กว่าเพชร โอ้โห โคตรดวงดีเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดฮะ สำหรับเว็บนี้นะคะ เว็บ freeonezone นะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากจะสุ่มนะคะ เดี๋ยวเจจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นชุดสีแดงนะคะ เซตสีแดง แดงขาวนะฮะ โอเค แต่ผมสีผม ผู้หญิงเป็นผมสีดำอ่ะ ยังไม่ค่อยสุดนะคะ ออร่าไม่ค่อยจะมีนะคะ อ่า แล้วก็นี่ฮะ อลังการสุดนะฮะ เออ เป็นเซตที่แพงที่สุดนะคะ เพราะเพราะว่าเขาใช้พิมพ์เขียวตั้งสามอันค่ะ อันนี้ใช้พิมพ์เขียวสองอัน แล้วก็เซตที่ใช้พิมพ์เขียวแค่หนึ่งอันค่ะ ซึ่งเจอยากจะบอกว่า เจมีก่อนเจที่จะเข้าวงการเป็นสตรีมเมอร์อีกทุกคน คือเจเล่นมานานแล้วนะคะเกมนี้ <laughs> คือมารอบแรกเจจัดเลยฮะ มันสวยมากทุกคน ชุดนี้นะคะ เจทำการสุ่มแล้วนะคะ สุ่มตั้งแต่รอบแรกที่มันมาแล้วนะคะ เออ เจมีแล้วนะคะทุกคน เจอยากจะบอกว่าเจมีแล้วทุกคน เศร้าอะตอนนั้นนะถ้าเจจำได้นะคะ เจสุ่มออกชุดนี้นะ บอกเลยแบบถูกมาก ถูกขนาดไหนเลยเหรอทุกคน เจจะบอกว่าเจสุ่มไปทั้งหมดนะคะ พันเจ็ดร้อยเพชรได้เลย ได้พิมพ์เขียวสามอัน และหินแปลงร่างที่แบบสะสมมาอะไรเงี้ย นี่เพื่อเป็นการพิสูจน์เจมีแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นไง สวยวะ เออ สวยมากชุดนี้ บอกเลยใครไม่มีต้องรีบจัดนะคะ ชุดนี้สวยจริง สวยจริง ซึ่งหัวตัวนี้นะคะทุกคนเจอยากจะบอกว่ามันสามารถที่จะแบบปรับแต่งลุคแบบ combo กับชุดที่เป็นเซตสีแดงสีดำอะไรแบบได้สวยมากๆเลยสำหรับหัวตัวนี้นะคะ สมควรที่จะสุ่มครอบครองไว้นะคะ สะสมไว้เป็นคอลเลกชันเป็นที่ดีที่สุดนะคะ มา เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำการนะคะ ลองสุ่มดูเล่นๆละกัน ไม่รู้จะได้ไหมทุกคน คิดดูคือหัวตัวนั้นนะ ชุดพิมพ์เขียวสามอันอะเจ้หมดพันเจ็ดร้อยเพชรนะคะ มาดูว่าพิมพ์เขียวหนึ่งอันรอบนี้จะหมดเยอะแค่ไหนฮะ มา สุ่มฮะ ขอนะ ขออย่าหมดเยอะ แค่นี้ก็เป็นโรคไตจะบ้าอยู่แล้วโอ้แค่นี้ก็เกลือก็เค็มจนจะเป็นโรคไตอยู่แล้ว คือแบบเจ๊มีดวงมากทุกคน ไม่อยากจะโม้นะ เจ๊มีดวงกับหินแปลงร่างมากเลย สุ่มทีไรหินแปลงร่างแบบออกมาเป็นขโยงอะทุกคนเข้าใจปะเนี่ยหินแปลงร่างเจสะสมไว้สามสิบหกอัน แต่พิมพ์เขียวไม่เคยออกให้เลย หวังว่านะคะทุกคนรอบนี้จะไม่เกลือ สุ่มค่ะ หัวใจตุ้มๆตบตบ ทุกคน ทุกคน อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย อะไรกันครับ แค่รอบเดียวเองเหรอ <laughs> สวยฮะ เฮ้ย แค่รอบเดียวเองเหรอ ตกลงค่ะ ดูดิ ได้ทั้งพิมพ์เขียวแล้วก็ได้ทั้งหินแปลงร่างนะฮะ แต่หินแปลงร่างไม่ค่อยกรีดหรอก กรีดไอพิมพ์เขียวแหละ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ว่าเจ๊จะมีดวงได้พิมพ์เขียวกับเขาอะ ดูดิพี่ ดูดิทุกคน หินแปลงร่างอะสามสิบเจ็ดอัน เฮ้ย คลิปนี้มันสั้นจังเลยอะ เข้าไปเลยฮะ มา แรกเลยฮะ นี่หัวชมพูนะคะ ที่เจต้องการนะคะ เจต้องการหัวชมพูนะคะหัวชมพูเจยังไม่มี เจมีแค่แบบเอ่อของแรที่สุดในตู้นี้นะคะเนี่ยอืมผมสีแดงนะคะ เสื้อเป็นสีทองนะคะ โบดำแล้วก็แบบกระโปรงสีแดงเนี่ยฮะ เจมีแล้วอ่ะทุกคนเหลือแต่ชุดนี้นะคะ ที่เจไม่มี เจต้องตาต้องใจกับ หัวชมพูมากเลย ต้องเอาฮะ แลกเลยค่ะ ชึบ อ่ะเรียบร้อยดี เป็นไง สวยอะดิทุกคนเป็นไง <laughs> ที่เราตั้งเป้าไว้ พิมพ์เขียวอันเดียว ขอแค่พิมพ์เขียวอันเดียว ในที่สุดนะฮะ เออ เจก็ทำลายคำสาปนะฮะคำสาปเจผู้มีดวงมากับหินแปลงร่าง เจทำลายมันได้แล้วทุกคน ในที่สุด แต่แต่ที่จริงหินแปลงร่างมันก็ออกด้วยนะ ไอ้ชิบหายออกมาทำไมหินแปลงร่าง แต่ออกมาก็ขอบคุณนะฮะ แต่ได้พิมพ์เขียว มันคือจะดีที่สุดอะเพราะว่าคือเจอาพับมากกับพิมพ์เขียวนะฮะ ตกลงค่ะ โคตรซึ้งใจอะทุกคนเปิดฮะ <laughs> น้ำตาจี้ไหลไอ้เหี้ย อุ้ยพูดคำหยาบขอขอโทษด้วยนะคะทุกคน เอาจริงๆเจ๊เจ๊โคตรตื้นตันใจอะเพราะว่า คือเจ๊อาพับเรื่องพิมพ์เขียวมากอะอ่า นี่เลยนะคะ ชุดที่อยู่ในตู้อีโวนะคะ ที่หวนกลับคืนมานะคะ นี่สีแดงเจก็มีนะคะ ชุดที่แรที่สุดในตู้นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะนี่ สองตัวไปเลยนะคะ สะสมไว้ฮะ สวยสิครับนี่หัวชมพูตัวนี้เจก็ได้แล้วนะ เฮ้ยน่ารัก <laughs> ภูมิใจ ภูมิใจรอบนี้หมดน้อยมากทุกคน เฮ้ยคลิปมันสั้นไปปะ เจ๊ว่าคลิปมันสั้นไปว่ะทุกคน งั้นเรามาเล่นกิจกรรมนี้กันค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ เจ๊มีข่าวดีจะมาประกาศนะคะอ่าสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ตัวละครใหม่ตัวนี้ วันนี้เจ๊มีข่าวดีจะมาประกาศคือ เจจะทำการนะคะ แจกสามรางวัลนะคะ ต้องบอกเหตุผลด้วยนะ หนึ่ง ยู ไอ ดี สอง บอกเหตุผลว่าตัวละครนี้มันดียังไง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ตามนี้นะคะ สุ่มแจกใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ ช่อง YouTube ของเจริบบิ้นนี่นะคะ แจกไปเลยนะคะ ตัวละครที่มาใหม่นะคะ สามรางวัลค่ะ เจจะทำการสุ่มแจกนะคะ โอ้ยจะบ้าตายทุกคนนี่สิ่งสำคัญเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะคะ ตัว อีโว ที่หวนกลับคืนมานะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ จะมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะคะ ถึงวันที่ สิบเก้า นี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ก็อย่าลืมนะคะ เติมเพชรแล้วก็มาสุ่มกันด้วยนะครับเผื่ออาจจะดวงดีนะ เอาเป็นว่านะคะการรีวิวของเจลิบินนะคะ กับกิจกรรมที่หวนกลับคืนมาในวันนี้นะคะ ก็คงจะต้องจบเพียงแค่นี้แล้วครับ ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลิบินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะคะกับการรีวิวกิจกรรมหน้านะคะ กับคลิปหน้าที่เจจะเอาลงยังไงก็ช่วยกันให้กำลังใจเจด้วยนะครับ